สวัสดีครับเพื่อนๆ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ในครั้งนี้ มีผู้เล่นที่เป็นดาวเด่นอยู่ 5 คน เราไปดูกันเลยครับ เปาล่า อีกัวนู ทีมชาติอิตาลี อีกัวนูเจ้าของส่วนสูง 194 เซนติเมตร มีเชื้อชาติไนจีเรีย ล่าสุดได้นำทีมชาติอิตาลี คว้าแชมป์รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 พร้อมตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่า ปีนี้อาจจะนับว่าเป็นปีทองของอีกัวนู นอกจากคว้าแชมป์เนชั่นลีกแล้ว ในระดับสโมสร อีกัวนูยังนำสโมสรวอลเลย์บอลอีโมโก วอลเลโกเนยาโน ทีมดังในอิตาลี คว้าแชมป์สโมสรยุโรป และแชมป์สโมสรโลกด้วย ด้วยฟอร์มกำลังร้อนแรงขนาดนี้ ทำให้อีกัวนูและทีมชาติอิตาลี ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมเต็ง ที่จะคว้าแชมป์โลกครั้งนี้ไปครอง ทิยาน่า บอสโควิช ทีมชาติเซอร์เบีย ทิยาน่า บอสโควิชได้ยกระดับทีมชาติเซอร์เบีย ให้กลายเป็นทีมชั้นนำระดับโลก หลังจากติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง 17 ปี ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2014 บอสโควิชทำผลงานยอดเยี่ยม ด้วยการเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติเซอร์เบีย ในการคว้าเหรียญเงินโอลิมปิก 2016 จากนั้น 2 ปี บอสโควิชก็พาทีมเซอร์เบียคว้าแชมป์โลกสมัยแรกในปี 2018 พร้อมทั้งตำแหน่ง MVP ถึงแม้ว่าโอลิมปิก 2020 ที่ผ่านมาเซอร์เบียจะทำได้เพียงเหรียญทองแดง ปัจจุบันบอสโควิชก็ยังเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติเซอร์เบียแชมป์เก่า ที่มีเป้าหมายป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไว้ให้ได้อีกสมัย เคลซี่ โรบินสัน ทีมชาติสหรัฐอเมริกา สหรัฐมีระบบการเล่นที่ดีเยี่ยม ทำให้ไม่ว่าสหรัฐจะเปลี่ยนถ่ายตัวผู้เล่นไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังคงเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ในทุกรายการ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ครั้งนี้ก็เช่นกัน สหรัฐที่มาในฐานะแชมป์โอลิมปิก ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์โลก เคลซี่ โรบินสัน อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่โดดเด่นในการทำคะแนนเหมือนอีกัวนู หรือบอสโควิช แต่โรบินสันเป็นความสมดุลของทีม โดดเด่นในทักษะทั้งรุกและรับ ซึ่งผู้เล่นในสไตล์นี้จะถูกวางให้เป็นแกนหลักของทีมชาติสหรัฐมาโดยตลอด นับตั้งแต่โลแกนทอม จอร์แดนลาสัน จนถึงโรบินสันในยุคปัจจุบัน หลี่หญิงหญิง ทีมชาติจีน ทีมชาติจีนหนึ่งในชาติมหาอำนาจแห่งวงการวอลเลย์บอลหญิง เจ้าของตำแหน่งแชมป์โอลิมปิก 3 สมัย 1984 2004 และ 2016 เจ้าของแชมป์โลก 2 สมัย 1982 1986 กำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน หลังจากการอำลาตำแหน่งของสุดยอดโค้ชผู้เป็นตำนาน อย่างหลางผิง มาเป็นไช่บิน ก็กระทบกับทีมอยู่พอสมควร ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ทีมจีนต้องขาดซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างจูถิง ที่กำลังพักรักษาตัวจากการผ่าตัด ทำให้ความหวังในการทำคะแนนหลัก ก็มาตกอยู่ที่หลี่หญิงหญิง หัวเสามือซ้าย เจ้าของความสูง 192 เซนติเมตร ผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมในรายการเนชั่นลีก การฝากความหวังไว้กับหลี่หญิงหญิง ดาวรุ่งวัย 22 ปี ค่อนข้างจะเป็นภาระที่หนักอยู่พอสมควร การเปลี่ยนแปลงโค้ชมาจนถึงการขาดผู้เล่นตัวหลัก ทำให้ไม่อาจจะพูดได้ว่า จีนเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆของการแข่งขันครั้งนี้ เว้นแต่ว่าจีนสามารถหาจุดลงตัวของทีมได้ จีนก็พร้อมที่จะก้าวเข้าไปแย่งแชมป์ได้อยู่เสมอ กาเบรียลา กิมาเรส หรือกาบี้ จากดาวรุ่งในอดีต ปัจจุบัน เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูง และได้รับความไว้วางใจจากโจเซ่ โรเบโต กิมาเรส กุนซือทีมชาติบราซิล ให้เป็นกัปตันทีม กาบี้ไม่ใช่ผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ กาบี้มีความสูงเพียง 180 เซนติเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับผู้เล่นตำแหน่งหัวเสาของทีมชั้นนำแล้ว ยังถือว่าตัวเล็ก แต่ด้วยความแข็งแรงของร่างกาย ทำให้กาบี้มีพลังในการกระโดดได้สูงมาก จนสามารถกลบจุดด้อยไปได้ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ทีมชาติบราซิลชุดปัจจุบัน คงลุ้นแชมป์ได้ค่อนข้างยาก แต่กาบี้และทีมชาติบราซิล คงพยายามอย่างเต็มที่ในการคว้าแชมป์โลกสมัยแรกให้ได้